สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูไอที Channel นะครับ ก็มีเกร็ดความรู้ดีๆ จะมาแนะนำเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเจ้า pointerfocus นะครับนี่นะครับเจ้า pointerfocus นะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการนำเสนอนะครับ คนทำคลิปทุกคนต้องมีนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไว้ผมจะเอาโปรแกรมไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คลิกขวานะครับดับเบิลคลิกเปิดโฟลเดอร์มาแล้วก็คลิกขวาที่ตัว Setup นะครับ แล้วก็ Run Administrator นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอบโอเคนะครับ แล้วก็กดไปที่ Next นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ I accept นะครับ ยอมรับเงื่อนไขของเขาแล้วก็กด Next นะครับ เขาก็จะสร้างโฟลเดอร์ไว้ให้เราที่ Program Files แล้วก็ next ต่อไป แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ไว้ชื่ออตรงนี้นะครับ เราอย่าไปกดติ๊กตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่สร้าง shortcut มาให้เรานะครับ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ next แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ create a desktop icon นะครับ ก็คือสร้าง shortcut ไว้ที่ไอคอนที่ desktop นะครับแล้วกด next แล้วก็กด install นะครับติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ เราจะเปิดหรือไม่เปิดตรงนี้ก็ได้นะครับเราเปิดขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ มันจะมี ตัว shortcut ขึ้นมาตรงนี้ เราก็เปิดขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเบื้องต้นมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันจะเขียนไว้นะครับ จะเขียนไว้ว่า trial version ก็คือเป็นเวอร์ชันทดลองใช้นะครับ เราจำเป็นจะต้องลงทะเบียนนะครับ โดย คลิกไปที่ register นะครับ แล้วเราก็จะใส่รหัสเข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งรหัสก็เป็นรหัสที่ไม่ยากนะครับดูนะครับ มี หนึ่ง เจ็ด ห้า หก หก F นะครับ F ตัวใหญ่นะครับ T ตัวใหญ่นะครับ หก อ่า X ตัวเล็กนะครับ W E R สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็กดไปที่ register นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ พอเรากดไปที่ register แล้วนะครับ ตัวที่เป็นเวอร์ชันทดลองใช้หรือ trial ก็จะหายไป นะครับ ทีนี้เราก็จะเหลือแต่ pointerfocus ที่เป็นตัวเต็มแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูโหมดการใช้งานต่างๆของเขานะครับ นี่เห็นไหมครับเขาก็มีการซูมนะครับ มีการวาดนะครับ มีการซูมนี่นะครับ ตรงซูมตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ตรงนี้นะครับ มีเมาส์ติ๊กเมาส์นะครับ เอาเดี๋ยวผมเอาซูมออกก่อนนะครับปิดปิดก่อนที่เปิดไว้ทั้งหมดนี่นะครับ ทีนี้การตั้งค่านะครับให้มาตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับมาตั้งค่า ตรงนี้คือสีนะครับเราต้องการสีอะไรเราก็เลือกเอานะครับสีของ สีของตัววงกลมที่เมาส์เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะลดขนาดลงมาได้นะครับลดขนาดลงมานะครับ อันนี้ ลดขนาดลงมาเหลือประมาณตอนนี้นะครับยังใหญ่อยู่นะครับประมาณแปดสิบนะครับ เหลือเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ยังใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลดลงมาเหลือประมาณ หกสิบนะครับโอเคนะครับพอประมาณตรงนี้นะครับ วงกลมข้างในเนี่ยนะครับ ถ้าเราเพิ่มไปนะครับเหลือสักประมาณ ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับมันก็จะมีรูกลมๆอยู่นิดนึงนะครับเอาไว้ให้ให้ดูว่าจุดไหนที่จะเป็นจุด คลิกนะครับตัวนี้นะครับ capacity ก็คือความโปร่งใสนะครับความโปร่งของความทึบของ pointer ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงถ้าเราคิดว่าเราก็ต้องเอาไปลองชี้ดูนะครับว่าไปชี้ที่วัตถุชี้ที่ตัวข้อความ เสร็จแล้วนะครับมันพอดีไหมมันบังไหมหรือว่ามันจางไปนะครับเมื่อได้แล้วก็ประมาณนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับเป็น ตัวตั้งค่าต่างๆนะครับที่พูดมาจาก เมนูข้างบนที่ที่ได้ใช้งานไปนะครับเมื่อตั้งค่าเรียบร้อยก็กดไปที่โอเคครับ เห็นไหมครับมันก็จะสามารถใช้งานได้แล้วก็ ตัวนี้คือปิดนะครับตัวนี้ถ้ากดตัวนี้มันจะปิดไปเลยนะครับ exit ก็คือออกนะครับแต่ถ้าตัวนี้มันจะเป็นย่อเอาไว้นะครับเห็นไหมครับย่อ เขาจะย่อลงมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับนี่เนี่ยครับถ้าเราจะใช้งานแล้วก็เนี่ยคลิกขึ้นมาอีกทีนึงมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ย่อลงไปนะครับอันนี้ก็คือการใช้งาน pointerfocus นะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการนำเสนองานนำเสนอทำคลิปอย่างดีเลยนะครับ สามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับมีตัวช่วยเยอะแยะนะครับก็หวังว่าท่านที่ กำลังทำคลิปอยู่นะครับก็คงมีความต้องการที่จะใช้ลูกเล่นของเจ้า pointerfocus ตรงนี้นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ลงทะเบียนแบบที่ผมแนะนำนะครับยังไงก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ถ้ามีคลิปดีๆจะได้ชมคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆจะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ